กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับ วันนี้อยู่กับผมเมื่อเก่าครับผู้บ่าวร้อยเอ็ดครับนี่ครับสาวศรีสะเกษครับผม อยู่กับจ่องโยโย่อินดี้คือเก่าครับ วันนี้พาพี่พาน้องมากินนี่ครับ ตำปลาหมึกครับนี่ โอ้ปลาหมึกโตว่าไงครับโตว่าไงปานไหนปลาหมึกโตใหญ่หลายกับปลาแซ่บ โตหน่อยมา ผักแก้มผักหยังก็หลายอย่างหลายแนวครับนี่ครับ นี่ยอดแครอทหน่อย แครอทหน่อยทั่ว มาครับมาแซ่บๆร่วมกันครับ มาลองเบิ่งเป็นได โอ้สีสันก็เป็นตาเผ็ดแต่ว่า ใส่มือรถนี่ นี่ครับปลาหมึกตัวใหญ่ มาครับ เบิ่ง อืม อืม คือคือคือสตอครับ เพราะปลาหมึกหน่อยบ่แล้วสิเข้มบ่เข้มเด็ด คืออยู่ อืม อืมคือพี่น้องคือ ไก่ทอด อืม อืม เออ มันมีข้าวเหนียวนะ อ้าลืมซื้อข้าวเหนียวมา ครับบ่เคยกินมาปากว่าติ่ง
ปลาหมึกตัวน้อยๆพี่น้อง
บ่ได้กินโดนหรอคือว่า อืมเหนื่อยไหมล่ะ ผักเกษตร ผักเกษตร
น่องไก่แก้เผ็ด
อือหือ จับจับจับ ฝนก็ถือตกขึ้นอยู่ครับ หยุดงานครับมื้อนี้ หยุดงานหยุดงานเลยได้เฮ็ดคลิป สดน้ำก็น่าเป็นไง อืม ว่าน้ำนัวไหม น้ำนัวน้ำนัว โอ้เผ็ดได้ป่ะ อืม
ทั้งกระเฉดทั้งสะตอพี่น้องเอ้ย แซ่บ
โอ้ อืม ปลาหมึกหน่อยครับปลาหมึกหน่อย
เอิ้นหมึกกะดองพี่น้อง ซื้อมาตัวน้อยๆพอดีคำ ต้องใหญ่หลาย
อื้อหือ
ตำใส่บักหุ่งกำลังแซ่บ
โอ้น่าอร่อย น้องไป
ให้รสหน่อย เป็นตาฮักเนาะ
อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อืม อืมเข้ากันดีนะ ผักชี อืม
อืม อืม
อืมมะเขือเทศยังไป อืม อืม อืมหอม เออ เบิดแล้วบัด
อืมอืม ปลาหมึก นี่ตัว โอ้มีหอดกระเทียมดอง
อืม สุดยอด สุดยอดเลย เผ็ด
ปลาหมึกสตอมีแต่เม็ดใหญ่ๆเบิ่งแหน่นี่พี่น้อง กับปลาหมึกคำใหญ่ๆ
เบิดแล้วพี่น้องบัดนี้
อืม
ซดน้ำ
ทำไมนี่ปลาหมึกนี่ กินบักนาวก่อน
ซดน้ำนัว
ส้ม อ่า
เผ็ด อืม เหงื่อแตก
เหลือแต่บักเขือเทศแล้วพี่น้อง
เอาไป ไปละ เดี๋ยวเรา
บายรอยเอ็ดเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ แต่ก็อยากให้ตำเผ็ดๆกินแล้วก็ยากพี่น้อง
เอาเผ็ดก็ว่ามีสีสันเนาะ เห็นบ่ เผ็ด
อิ่ม อิ่มแล้ว
เอาคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ ฝากให้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ผู้ที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณครับ ขอบคุณ ผู้ที่ยังบ่ทันกดก็กดให้แหน่นะครับ เป็นกำลังใจครับ ถามว่าคลิปหน้านะครับคลิปหน้าที่มีหยังก็รอรอติดตามครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า